ทำไมพอเราอายุ ห้าสิบ บวก ถึงลดน้ำหนักยาก ลองฟังคลิปนี้ดูนะคะ ข้อแรกเลยอายุเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าเมื่อเราอายุมากขึ้น ระบบเผาผลาญทำงานช้าลง ร่างกายก็จะเก็บสะสมไขมันเนี่ยเพิ่มขึ้น โดยเฉพาะนะคะจะเก็บไว้ที่หน้าท้อง สะโพก ต้นแขน ต้นขาเป็นส่วนใหญ่นะคะ ข้อที่สองนะคะ เมื่อเราอายุมากขึ้น มวลกล้ามเนื้อลดลง และร่างกายก็มีการเปลี่ยนแปลงของฮอร์โมน ยิ่งทำให้สูญเสียมวลกล้ามเนื้อมากยิ่งขึ้น พอกล้ามเนื้อลด ระบบเผาผลาญที่จะไปเผาผลาญไขมันก็ทำงานได้น้อยลง จึงเป็นสาเหตุทำให้ร่างกายเนี่ยนะคะ สะสมไขมันมากขึ้น ข้อที่สาม เริ่มนอนไม่ค่อยหลับ หลายๆคนเนี่ยนะคะ พออายุมากขึ้น จะเริ่มนอนไม่ค่อยหลับ ตื่นตอนกลางคืนบ่อยๆ พอตื่นเช้ามาจะรู้สึกอ่อนเพลีย ไม่สดใส และหิวมาก เป็นเพราะว่าเมื่อเรานอนหลับไม่เพียงพอ ทำให้ร่างกายหลั่งฮอร์โมนที่ช่วยควบคุมความหิวความอิ่ม ทำงานผิดเพี้ยนไป ก็เลยทำให้เราเนี่ยหิวมาก พอเราหิวมากก็กินเยอะ น้ำหนักก็เพิ่มขึ้นได้นะคะ นี่คือสาเหตุที่ทำให้คนอายุ ห้าสิบ บวกลดน้ำหนักลงยาก ถ้าเพื่อนๆมีคำถามถามมาได้เลยนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้ากับพี่กระแตพาผอมนะคะ